สวัสดีครับปีเตอร์
สวัสดีครับพี่ช้าง
แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ
ครับผม
วันนี้อาจจะพูดรัวๆนิดนึงเพราะว่าอะไรไหมมันเยอะไปหมดเลยเต็มหน้าจอเนี่ยตอนนี้
ฮะนึกว่ากำแพงเมืองจีนฮะ
ฮะโอ้โหสีสันนี่ป๊าด
ฮะนึกว่าอะไรสักอย่างแก้บนหรือเปล่าหรือว่าอะไรครบอะไรสักอย่างฮะ
มัน ฮะก็ ใช่อันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับรีบนะฮะรีบจนรีบรนร้อนรนฮะ
นะฮะ ใช่ ที่เห็นเดี๋ยวจะเห็นนะครับเป็นไอ้ทรงกระบอกแปดสีนะ
แปดสีนี่คือ
สุ คืออย่างนี้
ฮะ
สวยมาก
บอกว่าตัวโปรดักจริงๆอ่ะสวยแบบสวยจริงๆฮะ
ตัวจริง สวยจริงๆ สวยฮะสวยมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะ
ใช่ฮะ
ก็
คือ
แน่นอน
เจ บี แอล
Flip
สาม
เนี่ยฮะ
ครับ
คือรุ่นนี้เนี่ยจะเห็นนะครับถ้าเห็นถ้าดูโลโก้ใกล้ๆนะฮะจะเห็นว่าเป็นลำโพงทรงกระบอก
ครับผม
สีสันนี่โอ้โห
อาจจะคุ้นหูคุ้นตากับ
สุดยอดเลย
Flip มาแล้วนะฮะตัวนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงถึงเรียกว่า
ฮะ
Flip สาม
ครับผมจริงๆจะบอกว่าเป็น gener เป็น
ชื่อฮะ อะไรนะ
generation ที่สาม
ครับ
นะฮะ
คือ Flip สามแต่มีแปดสี
ใช่
นะมีสีอะไรบ้างช่างไล่สีกันดีกว่าฮะ
โอ้โหไม่รู้อะไรบ้างเนี่ยอ่าสีอะไรเนี่ยนี่สีอะไร
อ่ะ เขียวเนี่ยเลยฮะ
สีเขียวอ่อนๆเนาะ
ครับข้างล่างนี้เป็น
แล้วก็สีแดง
ฮะแดงนะฮะ
ข้างบน
สีอะไรเนี่ย
สีชมพู
สีชมพูข้างล่าง
ข้างล่างสีส้ม
สีส้มฮะ
สีน้ำเงิน
สีดำ
สีดำ
สีเทา
สีเทา
สีเกร
สีเกรย์นั่นแหละฮะแล้วก็
แล้วก็ yellow สีเหลือง
สีเหลืองนะครับ
ครับ ก็เรียกว่า
แปดสีนี่ต้องบอกเลยครับว่าสวยทุกสี
ครับ
ฮะ ที่สำคัญถ้าเห็นในรูปเมื่อกี้จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมีน้ำในรูปกราฟิกนะ
ฮะ
มันกันน้ำได้
ใช่ครับ
เอ อเนี่ยฮะ
ฮะลำโพงกันน้ำแต่มาเปิดตัวช่วงไม่ใช่สงกรานต์
นี่ ใช่ อ่าคือพูดง่ายเพิ่มฟังก์ชัน
ฮะ
ต้องบอกว่า adventure ขึ้นคือลุยได้แล้ว
ใช่ใช่ช่วงนี้หน้าฝนตกกระปิดกระปอยนะฮะ
ฮะครับผม
รุ่นนี้เลยท่านที่ถามหาปั่นจักรยานมอไซค์ตากฝน
นะฮะ ใช่
มีตัวพร้อมลุยไปกับท่านแล้วฮะ
และ บอกเลยครับว่าดีไซน์สวยมาก
นอกจากนั้น ความลึกลับข้างในก็มีอะไรจะบอกก็เดี๋ยวต่อกัน
อะไรฮะ เดี๋ยวต่อกัน
ข้างใน
มาพูดกันถึงฟังก์ชันกันก่อนดีกว่านะฮะครับผม
ครับ ก็ตามสไตล์เราฮะหยิบมาสักกล่องหนึ่ง
ฮะ โอเคเนี่ยเอาสีนี้เลยแล้วกัน
ฮะ ครับตัวนี้นะผมขออนุญาตมาอยู่ข้างๆพี่ช้างแล้วกันนะฮะก็
ฮะ ครับผม
Flip สามมาโลโก้ก็แน่นอนฮะ ด้านหน้าเป็นตะแกรงถักๆแล้วก็โลโก้ทุกสีนะโลโก้จะเป็นสีเดียวกันหมดเลยสี
ครับผม
ส้ม
นะฮะ
ส้มเงานะฮะ
ไอตัวง่ายเป็นอ่าเป็นเหมือนผ้าไนล่อนนะ
ใช่ครับเหมือนไนลอนฮะ
ครับผมใช่ฮะอย่างดีเลยนะ
เหมือนนาโนไมโครอะไรสักอย่างนะ
ใช่กันน้ำนั่นแหละนะครับนะฮะ
ครับหมุนรอบแล้วกันด้านล่างพี่ช้างก็มีเลยนะฮะแบตเตอรี่ฮะสิบชั่วโมงนะครับเป็นไงฮะ
ฮะ ฮะ
ขนาดแบตเตอรี่ประมาณ สามพัน มิลลิแอมป์
ครับผม
นะฮะลิเธียมโพลิเมอร์นะฮะรับโทรศัพท์ได้นะฮะอันนี้คือกันน้ำนะรูปร่มนะฮะ
ฮะ ฮะ
แล้วตัวนี้เดี๋ยวบอกว่าคืออะไรฮะ
อ่าเนี่ยฮะผมเชื่อว่า
อ่าสัญญาณตัวนี้
ต้องถูกใจกันแน่นอนเลยฟังก์ชันนี้
ใช่สำหรับหลายท่านที่เคยถามสอบถามไว้ฮะ ที่สำคัญคือเป็นบลูทูธนะฮะ
ใช่ ครับผมนะฮะ
นี่ก็เป็น portable speaker ที่น่าสนใจนะฮะ ด้านข้างก็มีวิธีการใช้งานนะฮะ
อ่ะเห็น ฮะ
คร่าวๆแล้วกันนะฮะ มันก็มีว่าสองตัวนี้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งกับสองตัวอะไรเงี้ย
อ่ายังไม่บอกยังไม่บอก
อ่ามีอะไรประมาณ ครับ นี่คือถ้าตากฝนถูกต้องนะฮะ เปิดน้ำใส่ถูกต้องฮะ
โดนน้ำได้ นะฮะโดนน้ำได้
โดนได้ความหมายคือว่าโดนฝนได้โดนน้ำได้ หมายถึงว่าแค่
ใช่
splash splash
ละอองนะ splash นะครับไม่ใช่จุ่มนะฮะ
proof นะฮะ ไม่ใช่ water นะฮะ
อ่าถ้าจุ่มนี่ผมบอกเจ๊งเลยนะครับ
ฮะจุ่มก็เจ๊งฮะ
นะฮะครับผมนะฮะ
ครับผม ด้านหลังฮะ นี่ก็สรรพคุณจะชัดเจนขึ้นแล้วพี่ช้างนะครับ
ฮะ
ก็ไล่กันมาเลยเป็น portable Bluetooth speaker นะฮะ
ฮะ
Bluetooth นะฮะ สิบ ชั่วโมง play time นะฮะเล่นต่อเนื่อง
มีแบตเตอรี่ตัวใช้งานได้สิบชั่วโมง
ครับผมก็อยู่ที่ normal level นะฮะแล้วก็
มีไมโครโฟนในตัว ฮะ
speaker phone
ครับผม
นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือ splash proof คือกันน้ำ
ใช่
นะฮะ มาดูข้างในเลยดีกว่า
มาแกะกันเลยว่าในกล่องเขามีอะไรมาบ้างนะครับสำหรับเจ้า JBL Flip สาม นะฮะ
ครับ
บอกได้เลยครับว่า
ฮะตัวนี้
สวยจริงๆนะฮะ
นะฮะตัวนี้ก็มาในกล่องแบบพรีเมียมเลยฮะ ตัวนี้เป็นแค่กันกระแทกนะฮะ
อ๋อฮะโอ้โหขนาดการกระแทกยังมี
เป็นฟองน้ำฮะ มีมีกระดาษให้
ยังมีกระดาษให้ดูนะฮะ
ผมนึกว่ามีอะไรข้างในไม่มีนะฮะ
ไม่มีฮะอ๋อดูฮะ
ครับ ตัวนี้มานะ
สวยงามมากนะครับ
ครับตัวลำโพงเลยดีกว่า
นี่ฮะโอ
คุ้นๆนะฮะ
้
ด้านข้างคุ้นๆเหมือนเหมือนตัวชาร์จสองเลยฮะ
นี่ฮะ ใช่ครับ
Passive Radiator
ถูกต้อง
นะครับ
ฮะ
นี่เดี๋ยวสาธยายให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มาฮะ
ครับผม
ตัวนี้จะแปลกไปพี่ช้าง
อะไรฮะ
ก็คือทุกสีฮะ สายชาร์จจะเป็นสีส้ม
อ๋อเอาง่ายๆว่าไม่ว่าสีอะไรก็ตามแต่สายชาร์จเป็นสีส้ม
สีนี้แล้วก็ไม่มีอะแดปเตอร์มานะฮะ มีแค่สายชาร์จอย่างเดียว
อ๋ออะแดปเตอร์คือไปหาเอาเอง
หาเอาเองฮะ จากโน้ตบุ๊กเอ่อ
เออ
ยู เอส บี จากโน้ตบุ๊กหรือว่าอะแดปเตอร์ของ Android หรือว่า iPhone ได้แค่สายตัวนี้นะฮะ
อ่าเสียบปลั๊กไฟบ้านได้
ครับผม แล้วก็มีคู่มือ
นะครับ เนี่ยฮะครับผม
นะฮะ แค่นั้นเอง
ฮะ
ฮะ
ก็ไม่มีอะไรไม่มีซองด้วยนะครับ
ไม่มีซองใส่นะครับแต่ว่าฮะ
นะฮะรุ่นนี้นะครับไม่มีซองนะฮะ
ไม่มีซองใส่แต่เขาให้ตัวนี้มาครับ
ครับผม
หูหิ้วฮะ
นี่นะครับ
อ่า
นี่ฮะโอ้ดี
หูหิ้วเนี่ยก็ตามสีฮะ สีเขียวก็สายสีเขียวนะฮะ
ใช่นะฮะ
นะครับ
คือต้องบอกว่าโดยรวมนะครับต้องบอกเลยครับโคตรสวยเลยผมชอบมากเลย
ฮะ ครับซึ่งก็
ดีไซน์มาถูกใจมากเลยฮะสวยมาก
เอาเป็นว่าเราพูดถึงเรื่องสีกันแล้วพี่ช้างเราก็มาดูสีอื่นกันเลยฮะ
ครับ
เนี่ยผม unpack มาไว้รอนะฮะ
อ่า โอ้โหเนี่ยฮะ
จะได้เพราะมันเยอะกันเลย
เนี่ยฮะ
ยังไงฮะ
มาแล้วฮะโอ้โหนี่โอ้โหนี่นี่นี่เมื่อกี้แดงฮะนี่ชมพูแล้วแต่ว่าอ่ะฮะ
ครับ แดงชมพูส้ม สีคล้ายกันนะฮะ
อ่าสีคล้ายกันนะฮะ
แดงชมพูส้มนะฮะ
อ่าครับผม
อ่ะ ตัวนี้คงชัดเจนสีเหลืองครับ
เหลืองครับ
ตัวนี้ก็แน่นอนนะดำ
ดำน้ำเงินโอ้โหมาครบเลย
น้ำเงิน เทา
เทามีไหมครบแปดสีแล้วอ่าเขียวเนี่ยฮะ
เขียวไงฮะ ครับ ก็ไปดูหมอดูดวงกันฮะว่าถูกโฉลกวันไหน
ฮะ
ถ้าท่านแบบไม่ถูกโฉลกก็เหมาทุกสีเลย
ครับผมถูกต้องนะฮะ
นะฮะ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งมีแค่เจ็ดวันนะฮะ แต่นี่มีแปดสีฮะ
ใช่ ครับผมนะฮะก็เก็บไว้
ครับ
นะฮะ
จะซื้อฝากใครก็
ห้อย ใช่
ดูไว้เลยนะฮะ
ซื้อไปประดับบ้านก็ได้ไม่ต้องฟังเยอะสีมันสวยดี
ครับผม ฮะ
<laughs> นะครับผม
โอเค อันนี้ผมขออนุญาตถอยไปด้านหลังนะ
ครับผมคือเนี่ยฮะตัวจริงของเขา ดีไซน์สวยมากครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวจริงสวยจริงๆนะฮะ
ครับผม
คุณผู้ชมไม่เชื่อเนี่ยลองซื้อไปนะฮะ
ฮะ ใช่ใช่ต้องลองฮะต้องลองฮะอย่าเชื่อที่ผมพูดฮะว่าสวยจริงหรือเปล่า
<laughs> นะ ใช่อย่าเชื่อฮะ ต้องซื้อไปลองแล้วจะรู้ว่ามันสวยจริงๆ
ครับ
นะ อันนี้ไม่พูดถึงเรื่องเสียงนะ
อ่ะนอกจากสวยแล้วเรามาสำรวจกันดีกว่าพี่ช้าง
โอเค ฮะ
ตัวนี้ฮะมาก็มาในธีมรูปร่างคือว่าทรงกระบอกตัวนี้ทีมสีเขียวนะฮะก็
ครับ ครับผม ได้
ผิวเหมือนเป็นผ้าไนลอนนะฮะเป็นวัสดุที่ว่าพรีเมียม
ใช่ ชนิดพิเศษเลยคือพูดง่าย
ใช่
อ่า กันน้ำได้
ใช่แล้วงานประกอบพี่ช้างประณีตมากฮะก็คือละเอียดมากฮะ
นะฮะ ละเอียดมากฮะ นะฮะ
ก็คือการขึ้นมวลพลาสติกตัวนี้นะฮะที่เป็นขอบ rubber ตัวนี้กันกันลื่นนะฮะ
ฮะ
นี่จะเป็นขาตั้งได้ด้วยนะฮะ
อืม
ทั้งสองฝั่งเลยนะครับตรงกลางโลโก้โลโก้
ครับผม
เจ บี แอล ชัดเจน
ฮะ ครับผม
ทุกทุกสีฮะโลโก้สีเหมือนกันนะครับ
ใช่
ทีนี้ปุ่มการใช้งานนะครับพี่ช้างก็จะมีสัญลักษณ์บอกใช้งานง่ายนะฮะ
นี่ฮะ นี่ฮะ มันเป็นลักษณะเหมือนกับนี่ฮะ เป็น เอ่อ เขาเรียกนูน เป็น เป็นตัวนูน
ใช่
นูนต่ำนะ ถ้าพูดอย่างนี้เขาเรียกนูนต่ำนะครับ
ใช่แต่กดเป็นเป็น tag switch นะฮะอยู่ข้างใน
ใช่ครับ นี่ฮะ
ก็ปุ่มสนับ Bluetooth สำหรับ reset หรือ pair Bluetooth นะฮะ
เนี่ยฮะ ฮะ
นี่ก็ลักษณะที่ว่าเป็นลดเสียงเพิ่มเสียง
ใช่
ตัวนี้ก็รับโทรศัพท์หรือว่าเล่นหยุด
ใช่ ครับ
นะครับอยู่ที่ตัวนี้
คือจะขออนุญาตพีเตอร์
ครับ
คุณผู้ชมฮะ ไอ้ตรงนี้ผมชอบมากเลยฮะ สีเนี่ยมันกลมกลืนไปกับตัวลำโพง แล้วพอมันแบบปุ่ม
ใช่ฮะ
control นี่มันแบบทำออกมาได้ดีมากครับสวย
เหมือนเอามาเป็นแบบไม่ได้ให้กดได้ในความรู้สึกนะเหมือนว่าแปะโชว์เฉยๆจริงๆมันใช้งานได้
ใช่ ใช่ ใช่ครับ สวยจริงครับ
นะฮะ
ต้องบอกอย่างนี้ฮะ ครับผมฮะ
ครับผม ถัดมาด้านหลังนะพี่ช้างด้านหลังก็จะเป็นที่คล้องสายนะมีสายคล้องมาให้เลย
แล้วก็ อ่าเนี่ยฮะครับผม
นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม power
ครับผม
นะฮะปุ่มนี้ก็คือเขาเรียกว่า เจ บีแอล
Connect
Connect
ใช่
ใช้ยังไงเดี๋ยวอธิบายนะฮะตัวนี้เป็นเลเวลแบตเตอรี่
ใช่เอาเอางี้สั้นๆเจ
ครับ
บี แอล Connect ปุ่มนี้มีเอาไว้เพื่อ
เพื่อสามารถที่จะ Connect ให้ฟังเพลงเดียวกันได้สองตัว
นี่พูดง่ายๆ
นะครับ สมมติว่ามี
ถ้ามี Flip สาม สองตัว
ฮะกดให้มัน
คุณสามารถ Connect กันแบบไร้สายได้
ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นระบบแบบ surround
ใช่ฮะ
ไม่ใช่
แยกซ้ายขวานะ
ซ้ายขวา
นะฮะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือเป็น surround ฮะสองตัวดังเหมือนกันแต่ก็จะได้มิติเสียงที่กระหึ่มขึ้น
ใช่ เอาง่ายๆครับ แต่ว่า connect กันได้แค่สองตัวนะ
ใช่ครับ
อืม พูดง่ายๆ
คู่ใครคู่มัน
ซื้อไปเลยสองตัว เอาไปเป็นลำโพงคู่ตั้งในบ้านในโต๊ะทำงานในห้องได้เลย
ฮะ ใช่ครับ
ใช้สมาร์ทโฟนตัวเดียวนี่แหละ
ใช่ดังสองตัวเลย
ใช่เนี่ยฮะ
ระยะห่างแต่ละตัว
ประมาณ
สิบเมตรฮะ
สิบ เมตร
เป็นระยะบลูทูธเลย
ใช่ แล้วโอ้โห
นะครับ
ผมเราลองกันแล้วเนาะ
ฮะ
เสียงนี่ โอ้โห กระหึ่มเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วก็ตรงนี้พี่ช้างที่แอบไว้ตรงนี้นะฮะ
ครับ
ที่ว่ากันน้ำเพราะว่าเขามีตัวฟลิปปิด
อ่า
ปิดฝาสำหรับชาร์จไฟแล้วก็ input สามจุดห้า
ครับผม ไอ้ตรงช่องเล็กๆก็คือ อ่า ตัวแสดง indicator ของอ่าแบตเตอรี่นะครับ
แบตเตอรี่ฮะ ห้าระดับฮะ
นะฮะ ครับผม
นะครับด้านข้างนะฮะประกอบด้วย
ครับผม
Passive Radiator สองตัว
ครับ
นะส่วนข้างในพี่ช้าง
ฮะ
ประกอบด้วยลำโพง full range ขนาด สี่สิบ มิลหรือ สี่ เซนจำนวน สองตัว
สองตัว
นะครับกำลังขับ Power Amp Class D นะครับขนาด
ฮะ
แปด วัตต์ สอง Channel สิบหก วัตต์ อาร์ เอม เอสนะครับคือว่าสมมติว่า
ครับผมฮะ
Flip Flip สองนะฮะก็คือแค่
ครับ
สิบสอง วัตต์
อืม
แต่ตัวนี้ สิบหก วัตต์นะฮะ
ใช่
กำลังขับสูงกว่าตัวชาร์จสองอีกฮะชาร์จสองสิบห้า
ใช่
วัตต์
ใช่ครับผม
นะครับก็ถือว่าเป็นน่าสนใจทีเดียวนะ
คือต้องบอกว่านี่คือลำโพงพกพา generation ที่น่าสนใจมากครับคือต้องบอกว่าเจ
ครับผม
บี แอล ทำ Flip สาม ออกมาตรงนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพเสียงและงานดีไซน์นะ ผมย้ำอย่างนี้เลย
ใช่งานดีไซน์งานประกอบ material ฮะสวยครับสวย
สวยมาก ครับผมสวยจริงๆครับคือผมบอกเลยครับ
ฮะ
ไม่ว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายฮะ
ฮะ
ต้องถ้าใครได้เห็นตัวจริงนะ ต้องชอบ
ครับผม
นะครับ
ฮะ ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะฮะ
ฮะ
ทีนี้มาสาธยายฟังก์ชันหน่อยพี่ช้างนะครับตัวนี้ก็คือเป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่เลยครับ
ครับ
สี่จุดหนึ่ง นะครับก็คือรับส่งข้อมูลได้เยอะขึ้นนะฮะ
อืม ฮะ
bitrate ได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือ ตอบสนองความถี่ครับพี่ช้างอยู่ที่นะฮะ แปดสิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ
แปดสิบห้า ยี่สิบกิโลเฮิรตซ์
ทำความถี่ต่ำได้ดีมากนะฮะแบตเตอรี่คือ
ฮะ
สามจุดเจ็ด โวลต์ สามพัน มิลลิแอมป์เล่นต่อเนื่องได้
ฮะ
สิบ ชั่วโมงฮะชาร์จไฟใช้เวลาประมาณ สามจุดห้า ชั่วโมง สามชั่วโมงครึ่งนะฮะ
นะฮะ
ถ้ามีอะแดปเตอร์ตั้งแต่ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ขึ้นไป
อืม
ก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
ฮะ
dimension นะฮะตัวนี้คือมันเป็นวงกลมนะฮะอันนี้คือประมาณ
ครับ
หกจุดสี่ เซน
หกจุดสี่ เซน
ครับยาวยาวคืบหนึ่งก็คือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน
หนักเท่าไหร่ฮะ
สิบเจ็ด เซน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลนะฮะหนัก
สิบเจ็ดเซนนะฮะ
สี่ร้อยห้าสิบ กรัม
สี่ร้อยห้าสิบ กรัม
ก็กำลังดีเหมาะมือ
ใช่นะฮะ
ฮะ ไม่ถูกใจใครเนี่ย กำลังดีเลยฮะ
ใช่ ก็เฟี้ยง ก็เฟี้ยงเฟี้ยงเลยนะฮะครับผม
เฟี้ยงไปเลย ฮะ
นะฮะ
ฮะเฟี้ยงแล้วก็ตามไปเก็บ
ใช่ ต้องบอกว่า
ฮะ
ย้ำอีกแล้วฮะ ต้องบอกว่าโคตระสวยเลย
ใช่
สวยจริงๆ
ครับ
เห็นแล้วชอบ
พี่ช้างชอบสีไหน
เอ่อ ผมชอบ สีอะไรดีวะ
ฮะสีเขียวผมชอบนี่ผมจองก่อนเลยฮะถามล็อกก่อนก่อนฮะ
อ่าผมส่วนตัว ผม ถ้าผม ผมเป็นคนหลายใจฮะ ชอบทุกสี
ฮะ
เอาหมดเลย
ครับอาใจ
มีมาอย่าหลุดมานะ
ฮะ
เสร็จกูหมด <laughs> ไม่ใช่พูดเล่นนะครับก็ต้องบอกว่าสวยทุกสีจริงๆฮะครับ
โอเค ครับผม
อันนี้หมดหรือยัง สาธยายฟังก์ชันหมดยัง
โอแค่นี้เขาก็ฟังไม่ทันแล้วฮะ
ฮะ
ก็ปุ่มเปิดนะ
มาลอง มาลองเลยเปิด
ฮะ
อ่ะ เปิดเวลาเปิดเนี่ยฮะปุ่ม
ฮะ
power ฮะ
ฮะมีเสียง
อ๋อ มีเสียงวืดด้วย
ฮะ
นะฮะ
แล้วก็ตัวนี้สำหรับ pair บลูทูธนะฮะ
โอเค นี่ฮะ ติ๊งกดค้างนะครับ แล้วกดค้างปุ๊บไฟสถานะการเชื่อมต่อจะเป็นสีอะไรฮะ
แป๊บหนึ่งฮะ นี่ฮะ
เนี่ยฮะ
ตืดฮะมันจะหาละพร้อมสำหรับ
เนี่ยฮะ
pairing นะฮะ
เวลารอการ pairing จากสมาร์ทโฟนจะดังตื้อจะมีเสียงออกมาเลยนะฮะ
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ฮะทีนี้ผมก็เปิดสมาร์ทโฟน
ไม่เห็นมีเลยตอนนี้ไม่เห็นมีเลย
มันตืดแค่สองครั้งก็พอฮะไม่ต้องไม่ต้องหลายตืดฮะ
อ๋อไม่ไง ผมถามแทนคุณผู้ชมไง เออ
ฮะ
ตื้อกันสองครั้งอ่า
คือ ฮะ
แต่ว่า
ตืดเยอะมันเบื่อฮะ
ใช่ แต่ว่าเนี่ยฮะ สังเกตดูสัญญาณไฟก็ยังเป็นกระพริบ กระพริบอยู่ รออ่ะ
ใช่ครับ
รอ connect connect จะเป็นยังไง
ฮะ ฮะ กำลังไปซื้อน้ำตาลฮะ
ฮะ
มาเชื่อมอ่าอ่าเชื่อมได้แล้วฮะ
มาแล้วฮะเนี่ยฮะจะนิ่งเชื่อมแล้วก็จะหวานทันทีเลย
ครับผมนะ
<laughs> นะฮะครับผม
ทีนี้ครับ จะฟังก่อนหรือว่า connect กับอีกตัวหนึ่งก่อนดีเอาไงดีฮะ
ฮะ ก็ฟังก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาสาธิตการ
ครับผม
connect ว่าไอ้ลำโพง Flip สาม สองตัวเนี่ยมัน connect กันยังไงแล้วหลังจาก
นะ
connect พลังเสียงจะเป็นยังไงนะฮะ
ครับผม
โอเคอ่ะมาฟังกันก่อนดีกว่า
ฮะ เป็นไงพี่ช้าง
ก็
เบสทำได้ดีมากเลยอ่ะ
ฮะ
ฮะ
คือไม่ผิดหวังอยู่แล้วครับสำหรับเจ
ครับผม
บี แอล เขา
กลางสูงโปร่งอยู่แล้ว
แบรนด์นี้แบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์คุณภาพอยู่แล้วทุกคนผมบอกได้เลยฮะ เจ บี แอล เนี่ย ไปที่ไหนถามรู้จักลำโพง เจ บี แอล ไหมรู้จักทุกคนแหละฮะ
ครับผมนะทีนี้
ครับผมก็
ฮะ มาดู อีกหนึ่งฟังก์ชันพี่ช้าง
ครับฟังก์ชันนี้น่าสนใจมากนะ
ครับผมก็คือ
สำหรับคนที่อยากจะทำให้เสียงมันกระหึ่มขึ้นนะ
ใช่ครับตัวนี้สมมติว่าผมมีอีกตัวหนึ่งนะฮะไม่สมมติแหละผมมีอีกตัวหนึ่งเนี้ย
ครับ อ่าไม่ต้องสมมุตินะฮะตัวจริงอยู่นี่ฮะ
ก็กดเปิดอีกตัวหนึ่งนะครับผม
power ปึ้งนะครับเนี่ยฮะ
ฮะ
กึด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 
ก็กดปุ่ม เจ บี แอล Connect นะ
ฮะ
ที่ตัวแม่
ตัวแม่
ครับผม แล้วก็กดที่ตัวอีกตัวหนึ่ง
ฮะ กดแค่ครั้งเดียว
ครับผมก็รอมันคุยกันฮะ
เนี่ยฮะ ฮะเนี่ยฮะ
มันคุยกันเสร็จแล้วมันจะสว่างถูกไหมครับ
คุยกัน เนี่ยฮะมันจะนิ่งทั้งคู่เลยติ๊งติ๊งเนี่ยฮะ
ใช่ เสร็จแล้วพี่ช้างก็คือว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมมา
ครับ
connect นะครับตัวที่สองส่วนตัวแรกนี่เป็นตัวที่ผมเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะฮะก็คือการ
ครับ ฮะ
control นะครับการรับโทรศัพท์จะรับได้เฉพาะที่ตัวตัวแรกที่เราเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะครับแต่
ครับ
volume บวกลบเนี้ยใช้ทั้งสองตัว
เออต่างคนต่างทำ
ใช่ฮะแล้วก็ปุ่มเล่นปุ่มหยุดเนี่ยใช้ได้เฉพาะตัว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 ที่
ฮะ
connect กับโทรศัพท์
อ
นะครับแต่ volume เนี่ยใช้ต่าง
ืม
คือเพิ่มที่ตัวนี้ตัวนี้เพิ่มด้วยถูกไหมฮะลดที่ตัวนี้สองตัวลดพร้อมกันพูดง่ายๆคือมัน
อ่า
control หากัน
อ่าแล้วถ้า
นะครับ
ลดที่สมาร์ทโฟนล่ะ
ก็ลดทั้งคู่ครับ
ลดทั้งคู่นะครับ
สรุปคือ volume มันใช้ร่วมกัน
โอเคเข้าใจง่ายๆนะครับนะฮะ
ครับผมโอเคทีนี้ผมก็จะให้เกิดมิติเสียงก็วางห่างกันหน่อยนะฮะ
อ่าห่างกันหน่อยนะครับ
ลองฟังดู
ครับผมมาลองดูฮะ
ครับผม
นะครับ
ประมาณนี้นะพี่ช้าง
ฮะ
เอาเพลงเดิมนะฮะ จะได้ว่ามันกระหึ่มขึ้นหรือเปล่า
อ่าเนี่ยฮะนี่ครับพอเราเนี่ยฮะ คอนเนคกันสองตัว โอ้ดังนะ เป็นไงฮะ
แค่ตัวอย่างบางตอนฮะ
โอ้โหผมบอกเลยครับนี่ถูกใจ หลายๆคนเลยนะฮะ
ใช่ผม
ที่อยากได้ลำโพงที่มัน connect กันแบบไร้สายแบบนี้
ใช่ผมจินตนาการถึงการใช้งานเลยฮะว่าในห้องจะวางจุดไหนหรือว่าเวลาไปเที่ยวไปปิกนิกไปตั้งแคมป์อะไรเงี้ย
ฮะ ใช่ ครับผม
นะฮะมันจะสนุกขนาดไหนฮะ
ใช่ซึ่งสไตล์ของ เจ บี แอล เนี่ยต้องบอกครับว่าก็เหมาะกับเพลงหลายๆแนวเป็นเป็นลักษณะวาไรตี้เลยนะฮะ
ใช่ฮะ ใช่ครับป๊อปแดนซ์ล็อกฮะ
นะฮะก็คือใช่เป็นเป็นเป็นลำโพงที่ฟังสนุกนะครับไม่ได้ไม่ได้เจาะลึกไปได้ไปแบบพูดง่ายไปในแนวเพลงใดแนวเพลงหนึ่งนะได้หมดนะครับนะฮะ
match มาก ครับผม ใช่ฮะ ใช่ครับ เรียกว่าเป็นวาไรตี้เลย
ใช่ก็พูดง่ายๆครับเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยทุกอายุทุกชนชั้น
ใช่ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ย ย้ำแล้วย้ำอีก โคตรสวยเลย
ฮะ
<laughs> จริงๆสวยฮะชอบมากเลย
งาน งานประกอบ สวยใช่ใช่งานประกอบสวยมากครับ
นะฮะ ใช่ครับผม
material ดีนะก็
ผลิตออกมาดีมากนะครับต้องบอกอย่างนี้เลย
ใช่แน่นอนฮะตอนนี้ก็มีไว้บริการแล้วที่ สโตร์ลำโพงออนไลน์ ดอท คอม
ครับ AppAccThai.Com นั่นเองนะฮะ
ใช่ครับ
มีจำหน่ายแล้วก็
ครบทุกสี
ใช่จัดส่งทั่วประเทศนะครับโอนตังมาส่งของกลับไป
ครับผม ครับผมฮะ
นะครับ ง่ายๆใช่ครับ
ถือตังมาซื้อของกลับไป ฮะมามือเปล่ากลับมือเปล่าฮะ
ไม่ฮะไม่ให้กลับมือเปล่าฮะให้ไปกด
ฮะ
เอ ที เอ็ม แล้วกลับมาซื้อเราใหม่
<laughs> ดีฮะดีดีดี
นะฮะครับผม
นะครับ
อ่ะก็เอาเป็นว่านี่คือ generation ของ Flip นะครับก็คือ Flip สาม
ใช่
เนี่ยผมบอกได้เลยครับว่า ถูกใจทุกๆคนแน่ๆนะครับถ้า
ครับผมฮะ
ได้มาเห็นตัวจริงนะบอกได้เลยนะฮะสวยจริงๆนะครับ
ครับผม ฮะ ครับตัวนี้ก็คือ ราคาค่าตัวเท่าไหร่พี่ช้าง
อยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท
ฮะ
นะครับ
สำหรับท่านฮะที่จะไปแพ็คคู่มาคุยราคากับเรา
ใช่
มีพิเศษให้ฮะ
ฮะเดินมากับแฟน
ฮะ
ซื้อเป็นคู่
ครับผม
นะครับ
พิเศษแน่นอน
พิเศษแน่นอนนะครับนะฮะพิเศษยังไง
ครับผมฮะ ฮะพิเศษแพงกว่าเดิมนะ
<laughs> นะ
ฮะ
นะก๋วยเตี๋ยวพิเศษธรรมดาเท่าไหร่
สามห้า
พิเศษ
สี่สิบ
แน่นอนครับลำโพงปกติเท่าไหร่
ครับผมฮะ
สี่พันสามร้อยเก้าสิบ
ก็ ซื้อสองตัวตัวละห้าพัน
โอเค ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ฮะไปแล้ว
ก็จริงๆต้องบอกว่าเนี่ยฮะก็ฟังก์ชันที่น่าสนใจคือการ connect แบบไร้สาย ตรงนี้เองครับที่จะทำให้มิติเสียงมีพลังความกังวานดังมากขึ้น
ครับผม
นะครับผมสามารถที่จะเพิ่ม เขาเรียกอะไรฮะพลังเสียงในห้องนะครับได้แบบบอกได้เลยครับสบายๆเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ก็วันนี้นะครับก็เราก็ขออนุญาตจบการรีวิวตัวเจ้า JBL Flip สาม
Flip สามฮะ
นะฮะ ถูกใจจริงๆย้ำอีก
ครับผม
สวยเสียงดีนะ
ฮะ ครับผม
ครับผม
โอเคครับวันนี้ก็ท่านที่ครับท่านที่ดูรีวิวแล้วก็ดูตังในกระเป๋าเลยฮะพรุ่งนี้ก็มาเจอกัน
ขอบคุณมาก อ่า ใช่ก็รีบนะครับ
ครับผม ครับ
เพราะว่าสินค้าเนี่ย ไม่ได้มีจำนวนจำกัดนะมีเยอะ
<laughs> แต่อยากขายอ่ะ
นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ